เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมามันก็มีเป็น เหมือนกับเป็นวิดีโอคอลอันหนึ่งที่มีการพูดคุยกันทางฝั่งของตัวสีกากอล์ฟ
ค่ะ
กับพระรูปหนึ่งนะครับ หลายช่องเมื่อวานนี้ก็เปิดไปแล้วบอกเป็นหลักฐานใหม่
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับอ้าวลองเปิดมาฮะ
มากนะ
คนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไร
ก็คนแรก คุณจะให้ตอบแบบไหนก่อน
แบบเมื่อคืน
คุณคือคนแรกคุณก็รู้อยู่ คุณก็ไม่ต้องมาแซวหรอกเรื่องนี้ คุณก็ต้องรู้ว่า
อายเหรอ
โธ่คุณมันก็ต้องอายไหมล่ะมัน คุณก็รู้ว่าจริงหรือไม่จริงไอ้ที่ที่พูดอ่ะมันก็ใช่ไหม คุณคือคนแรกก็จริงๆอ่ะก็อย่างที่บอก แล้วก็รักคุณคนแรกเหมือนกันด้วยรักที่สุดด้วย แล้วก็มากที่สุดด้วย
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เห็นก็เปิดกันแล้วคุณคุณพุทธคุณอุ๋ยเขาก็เปิดกันใหญ่ละ
ค่ะ อืม
เนี่ยนะเราก็ลองเปิดบ้าง เนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับคือพระรูปนี้คุณผู้ชมครับคือหน้าตาเนี่ย ไปละไม้คล้ายคลึงกับพระรูปหนึ่งซึ่งดังเหมือนกันนะอยู่ที่พิจิตร มีการพูดคุยกับวิดีโอเอ่อคุยกับเชิงสีกากอล์ฟผ่านวิดีโอคอลนะครับลักษณะเหมือนหยอกล้อไม่รู้จะเรียกเชิง เชิงชู้สาวได้ไหม
ก็ อืม ก็
ฮะ
ก็น่าจะได้นะคะ
แต่คำว่าก็ คนแรกคนแรกก็จริงๆอย่างที่บอกคนแรก
คนแรก
คนแรก
แบบเมื่อคืน อะไรอย่างเงี้ย
ท่านอาจจะเป็นการสวด สวดเป่าเสกคาถาให้หรือเปล่าเป็นคนแรกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราอันนี้คือยกประโยชน์ให้ท่านนะ
ค่ะ
พี่หมวยใช่ไหมเราก็ไปกล่าวหาปรักปรำไม่ได้นะ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาถามมาชัดเจนเลยนะคะว่าคนแรกที่รัก
ฟังอีกทีที่ฟังอีกทีฟังอีกทีฟังอีกที
ค่ะ
ก็รู้อยู่ มากนะ
คนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไร
ก็คนแรก คุณจะให้ตอบแบบไหนก่อน
แบบเมื่อคืน
คุณคือคนแรกคุณก็รู้อยู่ คุณก็ไม่ต้องมาแซวหรอกเรื่องนี้ คุณก็ต้องรู้ว่า
อายเหรอ
โธ่คุณมันก็ต้องอายไหมล่ะมัน คุณก็รู้ว่าจริงหรือไม่จริงไอ้ที่พูดอ่ะมันก็ใช่ไหม คุณคือคนแรกก็จริงๆอ่ะก็อย่างที่บอก แล้วก็รักคุณคนแรกเหมือนกันด้วยรักที่สุดด้วย แล้วก็มากที่สุดด้วย
อุ้ยตาย
ค่ะ
คนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไร
อุ้ยตาย
<laughs>
ไม่รู้จะ
คนฟังแล้วเขินตามไปด้วยเลย
คือ ไม่รู้จะหาหาอะไรมาช่วยแก้แก้ตัวให้ท่านเลยอ่ะ
<laughs> ค่ะคนแรกยังไงครับพี่หนุ่ม
ที่รักอ่ะว่างั้นที่รักด้วยแต่แรกอย่างอื่นนี้ไม่รู้
อืม ค่ะอืม
คืออันนี้คือต้องยกประโยชน์นะคือ ถ้าอันนี้เราก็ยังไม่ได้รู้ว่าว่ามีการไปแบบ ไปวิดีโอคอล ซิดอุยอะไรกันหรือเปล่าเราตอบไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะหรืออาจจะมีการเสกคาถาเป่าอะไรกันหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้
ค่ะ
อืมเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่า แต่รักคุณคนแรกแล้วรักที่สุดด้วยมากที่สุดด้วย
โถ
มันจะเกี่ยวกับเรื่องธรรมะอะไรไหมคะหรือ
มัน รักที่สุดเหรอรักยังไงล่ะ
รักมากที่สุดคุณคือคนแรก
อืมนี่ยังไม่ถึงวันโกนสิท่า ดูสิ แม่ จริงๆคือสำหรับพระรูปนี้นะครับก็เท่าที่ทราบมาเคยเป็นเจ้าคณะตำบลหนึ่งในจังหวัดพิจิตรนะฮะ คือเป็นเจ้าคณะตำบลจังหวัดตำบลหนึ่งเนี่ยในจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็รู้จักกับพระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพิจิตรหลายรูปนะครับ ส่วนกับสีกากอล์ฟนั้นก็ทราบว่ามารู้จักกับพระรูปนี้ตอนที่มาทำบุญในช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วก็ติดต่อกันมาตลอดรวมทั้งยังมีการยืมเงินซึ่งกันและกันด้วยนะฮะ เนี่ยครับ ก็เรียกว่าเป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้ตายแล้ว
อืม
แต่อันนี้ ก็คงจะเป็น feel feel แฟน
ฟิลแฟนค่ะ
feel แฟนเพราะไม่มีไม่มีคลิปว่าไปมีสัมพันธ์
ไม่ใช่ค่ะ
ถูกไหม
อืม
feel แฟน แต่ด้วยความเหมาะก็ไม่น่าจะเหมาะนะถ้าเกิดเป็นอันนี้ต้องบอกกันนะถ้าท่านเป็นพระจริงๆนะก็ไม่เหมาะนะ
ค่ะ
เราก็ไม่บอกว่าท่านเป็นอะไรยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเป็นพระจริงๆก็ต้อง
อืม ก็ ไม่เหมาะ <laughs> ค่ะ <laughs> ก็ยังพยายามตามหาอยู่นะคะ พระที่วิดีโอคอลหวานแหววแบบนี้ค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่อำเภอโพประทับช้างที่จังหวัดพิจิตร วัดท่าบัวทองค่ะหลังสันนิษฐานว่าภาพ background ในวิดีโอคอลจะเป็นกุฏิที่วัดแห่งนี้
อุ้ยตาย
ทีมงานเก่งมากค่ะ
วัดอะไรนะ
วัดท่าบัวทอง
อุ้ยตาย
ค่ะ
อุ้ยนั่นอะไรนะมังกรหรือพี่หมวย
อ่า
เมื่อกี้เนี้ยบนประตูนั่นน่ะ
คือ คือเขาสังเกตเห็นม่านสีชมพูเมื่อกี้ที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ
นี่ ล็อก นี่ล็อกล็อกพี่หมวยต้องดูอันนี้ก่อนดูจากภาพนี้ก่อนล็อกแล้วเห็นไหม
ค่ะ
อ่าประตูนี่ล็อกนะล็อกไว้สนิทเลย
ล็อกค่ะ
นี่พระครูศรีรัตนวิเชียร นี่ปทเจ็ด
อืมค่ะ
เจ้าอาวาสวัดท่าบัวทอง
ค่ะประตูล็อกจากด้านนอกรถเก๋งที่เจ้าอาวาสใช้ก็หายไปด้วยพี่หนุ่ม
อุ้ยตายไปไหนล่ะ
เก๋งฮอนด้าสีดำ สอบถามพระลูกวัดบอกว่าไม่รู้เจ้าอาวาสหายไปไหนเมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลยพอตอนเช้าจะมาปลุกท่านไม่เจอตัวแล้ว รถก็ไม่อยู่ ผู้สื่อข่าวได้คุยกับพระมหาพงษ์อนันต์อธิปัญโย
ไม่ใช่เก่งลายพรางนะเนี่ย
ค่ะ
พระนะ
ค่ะเป็นพระที่มีหลักฐานว่าโอนเงินให้สีกากอล์ฟบอกว่าอาตมามาเรียนบาลีกับเจ้าอาวาสที่นี่ส่วนตัวไม่รู้จักสีกากอล์ฟแต่ที่โอนเงินไปให้เพราะว่าเจ้าอาวาสมาขอยืมบัญชีโอนเงินเพราะโทรศัพท์เสียเข้าแอปธนาคารไม่ได้อาตมาไม่รู้หรอกว่าโอนไปไหนแต่เข้าใจว่าเป็นการโอนไปเพื่อจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างเพราะว่ามีการสร้างศาลาอยู่โอนแบบมีเศษสตางค์ไม่ได้โอนเป็นยอดเงินจำนวนเต็มก็คิดว่าเป็นการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มส่วนที่มีเงินโอนเข้าบัญชีมาก็นึกว่าญาติโยมโอนเงินมาเป็นค่าสร้างศาลาไม่ได้เอะใจไม่ได้สงสัยอะไร ยืนยันว่าไม่รู้จริงๆว่าโอนไปค่าอะไรโอนไปตามเลขที่บัญชีที่เจ้าอาวาสเป็นคนให้มาก็บังเอิญว่าเป็นบัญชีบ้านก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
นักข่าวเคยถามผมอ้าวหลวงพี่ไม่เอะใจเหรอโอนเข้ามาหกหมื่นอะไรประมาณนี้นะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ผมก็บอกว่าอ้าวก็นึกว่าเป็นค่าซ่อมไอ้โยมเขาถวายมาสร้างศาลาหรือเปล่าอะไรเปล่าแล้วก็จ่ายค่าช่างไปค่า
อ่า อืม อื
มันถ้าเป็น
ม
รายการพวกเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มมันก็จะมีเศษมั่งอะไรบ้างเงี้ยเราก็ไม่รู้ตรงนั้นไง
อ๋อ อืมอืม
เราคิดไปแค่นั้นเราไม่ได้คิดอะไรครับ
อืม ค่าอะไรตอนโอนอ่ะเขาได้พูดกับเรา
ไม่ได้บอกครับไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกอะไรเลย
ยืนยันครับไม่ได้บอก
อืมเขาแค่บอกว่าขอยืมหน่อยแค่นั้นเอง
แค่ยืมบัญชีเราไปแล้วเงินเข้ามาแล้วก็เอาเลขบัญชีมาให้เราโอนเราก็โอนไปครับ
มีการโอนเงินคืนกลับมาที่หลวงพี่ใช่ไหมแล้วก็หลวงพี่ก็โอนไปอีกบัญชีหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้โอนไปหาบัญชีหลวงพ่อเลย
ใช่ครับอ๋อเงินเงินเงินที่เหลือคือหลวงพ่อครับ
อ่ะ คืนแบบไหนคืนแบบโอนหรือว่า
ก็คือโอนคืนไปหมื่นสามก็มีหลักฐานตามแชทหมดแล้วครับ
อืมอืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับทางผู้สื่อข่าวเองก็พยายามไปตามที่วัดต่างๆคุณผู้ชมครับคือผู้สื่อข่าวเขาเชื่อแบบนี้ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยน่าจะไปจำอยู่ที่วัดอื่นๆนะครับแต่ปรากฏว่าไปตามหาไม่พบนะฮะ ไม่พบครับทั้งนี้ครับได้ตั้งข้อสังเกตครับว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยน่าจะเป็นรูปที่ชอบสีชมพูเพราะนอกจากผ้าม่านในกุฏิจะเป็นสีชมพูแล้วพบว่าเมนก็ยังทาเป็นสีชมพู แบบนี้
อ๋อ
นี่ รั้ววัดอ่ะไปดูรั้ววัดหน่อยรั้ววัด อ้าวรั้วมารั้วนี่เมนนะเมนชมพูใช่นี่ใครตายไปแล้วขึ้นสวรรค์เป็นสีชมพูเลยนี่ไปกับเมน นี่นะดูรั้ววัดก็เป็นสีชมพู นี่รั้วก็ทาสีชมพู
ค่ะ
ที่สำคัญรถตู้ของวัดก็เป็นสีชมพู
โอ้โห
นี่ เห็นไหมสีชมพู
ค่ะ
แถมในใจหัวใจของพระ ก็ยังเป็นสีชมพ
ชมพู
ู
ค่ะ
นี่
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ น่าจะเปลี่ยนเป็นวัดท่าบัวชมพู
<laughs>
นี่
วัดท่าบัวทองค่ะ
อ๋อโอเคเห็นเป็นสีชมพูทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ยังมีแหล่งข่าวให้ข้อมูลนะครับบอกว่าพระที่อยู่ในคลิปเนี่ยน่าจะหนีไปที่วัดพระนอนจักรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสนิทกับท่านเจ้าอาวาสที่นั่น
ค่ะ อืม
นี่เขาว่าอย่างนั้นนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะครับผู้สื่อข่าวครับก็เลยไปตรวจสอบแล้วครับก็ไปเจอพระมหาเมธาท่านเป็นพระลูกวัดนะครับอยู่ที่วัดพระนอนจักรีท่านบอกแบบนี้บอกว่าโอ้ยเจ้าอาวาสไม่อยู่หรอกท่านไม่ได้จำพรรษาที่วัดไปจำพรรษาที่วัดอินเดีย ไปที่อินเดีย
อืม
ส่วนพระที่มาตามหากันนั่นน่ะไม่ได้มาที่นี่หรอก ถ้าคนจะหนีนู่นไปหนีวัดเล็กๆไปอยู่วัดเล็กๆใครก็จะหนีเข้าเมืองเราโยมนี่ก็ยอมรับนะว่าพระก็มีสนิทกันนั่นแหละกับพระที่ตามหานั่นน่ะนะเพราะท่านเองเนี่ยเคยมาเรียนบาลีอยู่ที่นี่ สนิทกับท่านเจ้าอาวาสที่นี่จริงๆท่านยอมรับมาเอาลองฟังดูครับ
ศาลาก็ไม่น่าน่าจะลงกันมาบ้างแล้วล่ะ
แต่คิดว่าพระพระครูอ่าศรีรัตน์นี่ที่ว่ามาจากพิจิตรไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่มาจะมาไงนี่
อ๋อถ้ามาต้องเห็นเหรอครับ
ไม่ใช่
ทำไมไง
คือมีเรื่องเขาไม่มาที่นี่หรอกใหญ่ มันต้องไปวัดเล็กๆถามว่าปล้นมาเนี่ยจะเข้าเมืองเหรอไม่มีทางแล้ว
อืม อ๋อแต่ท่านมี
แล้ว
พระพระพวกมีพระที่รู้จักอยู่ที่นี่อ่ะ
เราก็รู้จัก
เหรอรู้จักส่วนตัว
รู้ส่วนตัวแล้วก็เรียนไล่ๆกันมาเรียนหลังแล้วปีนึงเราก็รู้จักรู้จักแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไง
อืม อื
รายละเอียดเราไอ้เรื่องไอ้เรื่องส่วนตัวคือเราไม่เราไม่พูดถึงครับเพราะว่าเราไม่รู้
ม ครับ
เขาทำไมคือเราไม่รู้เราก็ดูข่าวแล้วก็
อ๋อไม่ได้มานี่เนาะ
แล้วไอ้เจ้าฝ่ายเรื่องนึง
นี่นะ
อืม
ม่านก็สีชมพูจริงๆนะพี่หมวย
ด้านหลังสีชมพูแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่ารถตู้ก็สีชมพู <laughs> ทุกอย่างมาแต่ว่าสีชมพู
เมนก็สีชมพู
ค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะ
อืม
วัดบัวทองฮะ
ท่าบัวทอง
ท่าบัวทอง นี่
ค่ะ
เมนชมพู
อืม
ชมพูหมดอะไม่รู้เป็นโง่เฮงหรือเป็นอะไร
แล้วความรักก็
สีชมพูหัวใจก็ที่เห็นไหมกำแพงก็สีชมพู
ค่ะ อืม
เวลา เอาอัฐิไปเก็บไว้ก็จะได้มีสีนี่
อืม
เห็นไหมราว
ค่ะสีชมพู
ราวบันไดราวก็เป็นสีชมพู ชีวิตชมพูทั้งวัดอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางท่านเจ้าอาวาสท่านอาจจะ มีความเป็นสีชมพูหัวใจเป็นสีชมพู
ชอบ ชอบ อ๋อในช่วงเวลาที่
อืม
กำลังสร้างเมนก็เลยทาสีชมพู
นี่
ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมด
เห็นไหมล่ะ อืม เอา
แต่ตอนที่ดูคลิปแบบเบลอกับแบบไม่เบลอนี่อารมณ์ต่างกันเลยนะคะพี่หนุ่มคือดูแบบไม่เบลอเนี่ยพอเห็นท่านยิ้มเห็นแววตาแล้วมัน มันเขินตามท่านไปเลยใช่
เกิน เนี่ยบอกแล้วเขาบอกเป็นคนแรกนะเป็นรัก
รักแรก
รักแรกแล้วก็รักมากด้วย
ค่ะ รักมากที่สุด
อืม
อืม
เนี่ย ท่านหมายถึงตุ๊กตงตุ๊กตา หมาหรืออะไรหรือเปล่า
อืมไม่น่าจะใช่
แต่แต่ผมสงสัยแค่คำเดียวไอ้อันอื่นไม่อะไรสงสัยว่าเหมือนเมื่อคืนหรือเปล่า
อ่า
คำคำนี้ผมเอาลองฟังอีกทีสิ
ค่ะ
ไอ้คำนี้แบบเมื่อคืนเนี่ยไอ้คำว่าแบบเมื่อคืนนี่คืออะไรเอาฟังที
แบบเมื่อคืน
ต้องมาแซว มากนะ
คนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไร
ก็คนแรก คุณจะให้ตอบแบบไหนก่อน
แบบเมื่อคืน
คุณคือคนแรกคุณก็รู้อยู่คุณก็ไม่ต้องมาแซวหรอกเรื่องนี้ คุณก็ต้องรู้
อายเหรอ
โธ่คุณมันก็ต้องอายไหมล่ะมัน คุณก็รู้ว่าจริงหรือไม่จริงไอ้ที่พูดอ่ะมันก็ใช่ไหม คุณคือคนแรกก็จริงๆอ่ะก็อย่างที่บอก แล้วก็รักคุณคนแรกเหมือนกันด้วยรักที่สุดด้วย แล้วก็มากที่สุดด้วย
คืนนี้สงสัยคำว่าแบบเมื่อคืนน่ะ
อืม ค่ะ
แบบเมื่อคืนคืออะไรพี่หมวยคำว่าแบบเมื่อคืนน่ะ ฮะ
อืม ครั้งแรกแบบเมื่อคืนรักแรกแบบเมื่อคืน
ครั้งแรกแบบเมื่อคืนเหรอใช่หรือพี่หมวยครั้งแรกแบบเมื่อคืนเหรอ
<laughs> ต้องถามสีกากอล์ฟอะค่ะ
อื
เนี่ย
ม
ก็ คนแรกที่รักหรือคนแรกที่อะไรแล้วก็ทางสีกากอล์ฟก็บอกว่าแบบเมื่อคืน
ครั้งแรก เปิดซิงเงี้ยเหรอ โอ้ตายแล้ว
คุณคือคนแรกคุณคือคนแรกคุณก็รู้อยู่คุณไม่ต้องมาแซวหรอกเรื่องนี้
อะไรกันเนี่ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ย อ้าว
อืม
เสร็จยังพี่หมวยหมดยัง
ค่ะ
มีอีกไหม